คลิปนี้เราไปดูกันค่ะว่ากรอบแบบพร้อมเปลี่ยน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสไตล์ทรงเสมาเนี่ยมีแบบไหนที่ไม่ต้องรอแล้วเปลี่ยนได้เลยที่หน้าร้าน pattern ที่เบาที่สุดแล้วราคาย่อมเยาที่สุดนะคะก็จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงประมาณ สามจุดหก สามจุดเจ็ด นะคะกว้างประมาณ สองจุดห้า คลาสสิกแบบนี้นะคะก็เป็นราคาเริ่มต้นในสไตล์แบบแกะลายล้วนค่ะ ส่วนใครที่ชอบกรอบทองที่มี detail เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงในสไตล์แบบพวกยกซุ้มหัวสิงนะคะซุ้มบนซุ้มล่างนะคะเป็น detail แบบ เนื้อขอบซาตินนะคะปะซุ้มบ่าขึ้นมาบ้างให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะดีไซน์นี้ก็เป็นดีไซน์ step ที่สองที่ไล่ระดับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ซึ่ง detail พวกนี้นะคะก็จะมีการยกแผ่นทองตรงฐานตรงนี้เห็นไหมคะจะมีการปะซุ้มทองเล่นลายกระหนกเล่นลายเกลียวนะคะให้ดูสวยงามด้านบนนะคะหูนะคะและห่วงก็จะมีความหนากว่าพวกกรอบแบบบางๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ detail ของงานพวกนี้นะคะก็จะมีการเบิ้ลแผ่นทองให้หนากว่าพวกกรอบแบบสำเร็จรูป ซึ่งขอบแบบเป็นขอบซาตินก็มีให้เลือกหรือว่าจะเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะขอบแบบแกะลายล้วนในสไตล์แบบยกซุ้มหัวสิง ขึ้นอยู่กับว่ารสนิยมนะคะของใครที่ชอบแบบไหนนะคะคนที่ชอบสีทองแบบเข้มสุกๆอาจจะเลือกเป็น pattern แบบแกะลายล้วนๆอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็น detail ของสีทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นๆส่วนใครที่ชอบความหรูๆนิดนึงอยากได้ความนวลตาดูแบบสะอาดสะอ้านดูแบบทองมีสองเฉดนะคะอาจจะเลือกเป็นขอบซาตินเหมือนกรอบเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ โดยทุกกรอบนะคะจะมาเลี่ยมอัดกันน้ำที่หน้าร้านและพร้อมรอใส่ได้เลยภายในระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ส่วนใครที่อยากจะได้ detail เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงประดับให้พอมีความหรูหราแบบกรุบกริบนะคะก็ลองเลือกกรอบเป็นแบบฝังเพชรดูก็ได้นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นเพชรรัสเซียราคาก็จะไม่ได้ แรงมากเหมือนกับเพชรแท้นะคะก็จะฝังเพชรที่ตานะคะตาสิงแล้วก็ตาพญานาคและตรงฐานแบบเบาๆใครที่เป็นเหรียญเนื้อบนหรือว่าเหรียญเนื้ออื่นๆที่อยากจะเพิ่มความโดดเด่นด้วยงานเพชรขึ้นมานะคะกรุบกริบก็สามารถเลือกกรอบทองแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสไตล์แบบยกซุ้มหัวสิงฝังเพชรได้ค่ะส่วนทรงเสมานะคะของพระอื่นๆอย่างหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยนะคะที่มีความหน้ากว้างขึ้นมาอีกนิดนึงความอ้วนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะลองเลือกเป็นกรอบในสไตล์แบบลงยาที่ซอทำให้แบบเนี้ยนะคะก็ถือว่าตอบโจทย์มากเหมือนกันเพราะว่าเหรียญของหลวงพ่อค่อนข้างมีราคาระดับที่ว่ากลางจนถึงสูงเลยนะคะและเพิ่มความแน่นด้วยเม็ดทองนะคะประกบด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเกลียวคู่ด้านข้างเพิ่มรายละเอียด detail ของมิติของเหรียญให้ดูหนามากขึ้นอีกค่ะ ส่วนประเภทของเหรียญนั่งพานนะคะซอก็อยากแนะนำให้เป็นงานคลาสสิกที่เป็นแบบเริ่มต้นนะคะคลาสสิกที่เป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มจริงๆนะคะซึ่งซอก็ทำมาให้ลูกค้าแบบพร้อมเปลี่ยนหน้าร้านถึงสองรูปแบบแบบคลาสสิกก็คือซาตินกับแกะลายนะคะเดี๋ยวเราไปดู detail ของงานแกะลายกันก่อนนะคะแกะลายลูกค้าจะเห็นว่าสีทองก็จะเล่นลูกเล่นด้วยการแกะลายนะคะรอบกรอบเลยส่วนงานซาตินเนี่ยเขาก็จะมีขอบทองนะคะแบบสอง สองเฉดสีนะคะสลับกับการแกะลายแบบเบาๆนะคะใครที่มีเหรียญทรงนั่งพานนะคะที่ฐานกว้างๆแบบนี้นะคะก็มาเปลี่ยนกันได้ที่หน้าร้านค่ะ ส่วนใครที่มีเหรียญนั่งพานเนื้อบน เนื้อแบบเนื้อสูงๆหน่อยเนื้อเงินเนื้อทองคำอะไรอย่างเงี้ยอยากจัดเต็มนะคะ ลองดูเป็นสไตล์แบบเม็ดทองไข่ปลาประกบนะคะ เกลียวคู่ผสมผสานกับงานฝังเพชรดูนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าแน่นจัดเต็มทุกองค์ประกอบนะคะ ไม่ต้องรอพร้อมเปลี่ยนได้เลยที่หน้าร้านค่ะ หรือถ้าแบบฝังเพชรมันยังเยอะไปอาจจะลดระดับลงมาอีกนิดนึงด้วยการยกซุ้มหัวสิงและปะซุ้มที่ฐานด้านล่างแล้วแกะลายเอานะคะ แล้วก็เล่นลูกเล่นด้วยเกลียวหน้านะคะ เกลียวหน้านี่ก็จะเพิ่มมิติแบบเบาๆนะคะ ก็จะไม่แน่นถึงขนาดเป็นแบบเม็ดทองไข่ปลาแต่ก็มีความแบบกรุบกริบของมิติที่เป็นเกลียวให้เห็นความหนาแบบเบาๆนะคะสำหรับใครที่มีเหรียญทรงนั่งพานดีไซน์นี้ซอว่าก็เลิศเหมือนกันค่ะ ส่วนราคาสามารถสอบถามได้ทาง inbox นะคะลูกค้า ทักแชทหาซอได้เลยกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วกดเพื่อเชื่อมต่อหาเราค่ะ